อ่ะกระบอกเดียวนะเล่นวาเล็กแค่กระบอกเดียวอ่ะ
มันสู้ยากเหรอกายถ้าไม่ไหวสองเขาบอกกันได้นะครับ
อ่ะละครับผมนะก็ดูครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะคนดูครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำตามคำขอที่คนดูร้องขอเข้ามานะครับ ว่าให้ผมเนี่ยไป1-1กับคุณวิวคัมแบ็กต้องใช้ snipe อะไรงี้นะครับผมนะคนดูครับ ได้ผมทำให้แต่ผมขอถามคนดูก่อน <coughs> คือคนดูคิดอะไรอยู่ครับ คือให้เทพแบบเทพ snipe ไป1-1กับคุณวิวคุณวิวก็จะชนะผมได้เหรอคนดู คุณวิวก็จะชนะผมได้หรือเปล่าผมถามคนดูคิดอะไรกันอยู่คนดูคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยอ่ะแต่ถ้าคนดูอยากดูผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ววิวลองถามความรู้สึกคนดูดิว่า คือคนดูเขาคิดอะไรถึงให้กายไปท้า1-1 snipe วะอ่ะ ว่าไหม อ้าว
สำหรับวิวนะวิวคิดว่ายังไงก็สู้ไม่ได้เว้ย คือแบบ ถ้าใช่คือมันมีคนขอมาเยอะมากแบบพี่วิว1-1กับพี่กายหน่อยพี่วิว1-1กับพี่กายหน่อยเดี๋ยววันนี้จะ1-1ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
แล้วก็จะได้ไม่ต้องขอสักทีใช่ไหม
ใช่คือให้มันรู้ไปเลยว่ายังไงก็สู้ไม่ได้แม่งคือต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้วิวไม่ได้เล่นทุกวันด้วยสไนอ่ะวิวพยายามเล่นปืนอื่น <coughs> ดึง
อ่ะ คุณพร้อมไหมครับคุณวิวคัมแบ็ก
<laughs> จะถามว่าพร้อมไหม
เอ้าเฮ้ยแล้วจะย้ายช่อง
อะไรแล้ว พร้อมมาตั้งแต่เกิดครับเพราะว่าพ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
เย็ดเข้เขาคงก็มา อ่ะถ้าพร้อมแล้วไป
มาที่ไหน
ไม่คือคนดูเอาง่ายๆผมเล่น snipe ทุกวันน่ะผมเล่น snipe ทุกวันน่ะ
จับทุกเกมด้วยป้ากายอ่ะ
ผม จะเกือบจับทุกเกมแต่ว่าช่วงนี้ให้บูมจับเพราะว่าบูมมัน stream ด้วยกัน
อ๋อ
แต่ก็ช่ำยังไงก็ช่ำอ่ะกระบอกเดียวนะเล่นวาเล็กแค่กระบอกเดียวอ่ะ
แล้วถ้ากายกับก้านี่ใครชนะวะ
โอ้ยเห็นบอกเลยเห็น คือง่ายๆอ่ะ
เอออยากรู้จริงๆนะ
คมสุดในบ้านน่ะคมสุดในบ้าน
แล้วบ้านมีกี่คนมีคนเดียว
มีคนเดียวดิ
มันสู้ยากเหรอกาย โอ๊ย เอากระเทกโต๊ะ
ทำไม
รู้แหละว่าต่อให้ใช่ปะล่ะ
ไม่ได้ต่อให้เลยก็บอกแล้วมันเล่นยากอ่ะ
<laughs>
แต่ก็มันไม่เกินความสามารถในกายอยู่แล้วเอาจริงอ่ะ
เออจะรอดู แต่ถ้าสองก็บอกวิวสู้ไม่ได้ว่ะจับยังไงให้มันไววะแม่งยิงวิวไม่ได้จริง
มันอยู่ที่นิ้วด้วยนิ้วต้องไว เนี่ย
แสดงว่าใช้นิ้วบ่อยนะ ไปตรงไหนซ้ายขวา
ก็เล่นเกมไงก็กดเกมไง
อ๋อกดเกม
อ้า
First blood.
มันมีโคโน่
ก็ได้ไอ้ก็บอก
มันมีโคโน่เฉยเลยแม่งเลย
เอา
อ่ะ
ไปใช้ไงเกมเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ถกขากางเกงแม่ง
เอาจริงแล้วนะ
ร้อน ได้ เฮ้ยถ้าไม่ไหวสองก็บอกกันได้นะครับ
ก็บอกเดียวผมก็ไหวก็บอกเดียวอ่ะ
โอเครู้ว่าต่อให้รู้แหละว่าไม่อยากรังแกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย
เปิดหมดก๊อตก่อน
เราแห้มา เฮ้ยไหวยังไงก็ไหวโอ้โห
กูจะไหวไหมเนี่ย
เพิ่งพูดอยู่ <laughs> เพิ่งพูดอยู่ว่ามือหนึ่งในบ้าน
เดี๋ยวเริ่ม
รู้ยัง กระโดดยิงเอ้า เฮ้ยโดนได้ไงวะ พิชานิจ้า
First blood.
โอ๊ย
วิชานินจาวิชานินจา นี่วิชานินจา
นี่มา บอก
วิชานินจา อ่ะลองทดสอบให้กายเล่นสองกระบอกดูไหมว่ามันอาการเป็นยังไง
ลองเลยลองเลยลองเลย
อ่ะ โอเคอ่ะ ลองดูนะ
อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
เดี๋ยวลองดูว่าอาการมันจะเป็นยังไงในเมื่อ กายเล่นสองกระบอก
เฮ้ยเฮ้ยก็มาดิครับฮุกฮุก เอาตรงปกติไม่ค่อยชอบตั้งไอ้วอลอ่ะ
First blood.
อันนี้คือสองกระบอก
โอเคกลับไปได้หนึ่งกระบอกเถอะ ขนาดหนึ่งกระบอกยังโดนยิงเลยเนี่ย
ไม่ได้เดินไอวอลไม่ได้ตั้งอะบอกเลยสองกระบอกอะไอวอลไม่ต้องตั้ง
มันอะไรจริง
ไอวอลไม่ต้องตั้งบอกเลย
กายเคยแพ้สไนใครปะ
ฮะ
หนึ่งอ่ะเคยแพ้สไนใครไหมหนึ่งหนึ่ง
ยัง ไม่เคยหนึ่งหนึ่งแสดงกับใครอะ
ลองหนึ่งหนึ่งกับก้าน
โอ้ย
ยังไงก็กายยังไงก็แพ้ใช่ไหมกามันอ่อน มันเก่งอย่างเดียวแหละครับปากอ่ะปากอ่ะ
อ้าวนี่คุณว่าพี่ชายผมนะนี่คุณบูลลี่เหรอ
<laughs> พี่บูลลี่พูดความจริงโอ้โหพูดความจริง
First blood.
คนดูทำอะไรกันอยู่ คนดูคิดอะไรกันอยู่เนี่ยเอ้ย
คนดู คนดูไม่ให้กำลังใจผมเลยอ่ะคนดู เอาหมีมาโดนยำได้ไงอ่ะ
รอบนี้แบบ timing เลยเอาแบบว่าเขาเรียกว่า position ของ sniper เลยแบบซุ่มยิงเลยเอาแบบซุ่มยิงเลยอะเอาแบบซุ่มยิงเลย
ซุ่มยิงเลยเหรอ
แบบแอบๆไปเลยอะ
ได้
อี
<laughs> รอดูวิชานินจา
ไหนวะ
ยิงไง
มันอยู่ไหนของมัน
ไม่บอก อ่า
เห็นนะนั่งมาทำไมอ่ะ
เห็นเหรอ เห็นไหม
เห็นนะนั่งมาทำไมอ่ะ
เห็นได้ไงวะตาดีเลยวะเฮ้ยเปิด โปรดิ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
First blood.
เดี๋ยวแล้วกันตัวเลยอ่ะ
เม็ดเดียว
เออเม็ดเดียวแม่งเอ้ย
เม็ดเดียว
วันเลย
เม็ดเดียวข้าวเต็มหัวเม็ดเดียว ผมขอสอบถามนะครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณวิวคัมแบ็กที่คนดูเขาให้ผมเนี่ยไปท้าหนึ่งหนึ่งแสดงคุณครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่เขาเห็นในถึงความโหดของเรานะแล้วก็บอกว่าไปท้าหนึ่งหนึ่งกับพี่กายหน่อยนะคะคือต้องบอกว่าคุณกายเขาโหดมากนะทุกคนคือเล่นในมือถือว่าโหดแล้วเล่นในคอมโหดกว่า จริงอันนี้จริง
เม็ดเดียว คุณคิดผมขอสอบถามนะครับคุณคิดที่จะแก้มือไหมครับคุณวิวคัมแบ็ก
ต้องแก้แล้วล่ะแก้มือหนึ่งเกม
โอเคงั้นผมให้ระยะเวลาคุณไปฝึกฝนมาก่อนแล้วกันนะครับผมนะ
โอ้โห ขอเวลา2 นาทีฝึกฝน
2 นาที
ใช่ขอพักแป๊บนึงไงเดี๋ยวต่อเลย
โอเคยังไงก็คนดูก็อย่าลืมไปติดตามช่องYouTube ของคุณวิวคัมแบ็กด้วยนะครับผมนะคนดูครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับคนดูและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคนดูครับ
จริงจริง
กระดิ่งติ๊ง ติ๊ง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 และก็นะครับฝากไว้เลยไม่ต้องให้ผมไปท้าคุณวิวคัมแบ็กนะเพราะว่าผมไม่อยากทำร้ายสุภาพสตรีนะครับผมนะคนดูผมไม่อยากทำร้ายนะครับเมื่อกี้ผมแบบจำเกือบไม่ลงอ่ะเกือบยิงไม่ออกอ่ะปืนเกือบแบบยิงไม่ได้อ่ะแต่ว่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวอ่ะ
Yes sir อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ยิงเต็มหัวเลยนะ เต็มกระบาลเลยนะ อืม <laughs>
ไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคนดูจากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วคนดูสวัสดีครับบ๊ายบาย